อีกหนึ่งเมนูสุดฮิตที่หลายคนชอบทานกันก็คือหมูสามชั้นทอด วันนี้เจ๊หมูเลยมีสูตรเด็ดมาฝากกันเช่นเคยเลยค่ะ กับเมนูข้าวหมูสามชั้นทอดน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกเลยว่าสูตรนี้ของเจ๊หมูเนี่ยกรอบนอกฉ่ำใน เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบและส่วนผสมตามนี้เลยนะ นำหมูสามชั้นของเราที่เตรียมไว้ใส่ลงในภาชนะ จากนั้นเทซอสปรุงรสลงไป ตามด้วยซอสหอยนางรม ผงปรุงรส น้ำตาลทราย และก็พริกไทยป่น เสร็จแล้วขยำคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะ คลุกเคล้าให้ทั่วเนื้อหมูของเรากันเลยค่ะ จากนั้นเทแป้งทอดกรอบลงไป ตามด้วยน้ำเย็นจัด เสร็จแล้วคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง การใช้น้ำเย็นจัดจะช่วยให้แป้งเนี้ยก่อวัตถุดิบไม่เยอะค่ะ ทำให้กรอบนานยิ่งขึ้น คลุกเคล้าไปมาจนแป้งทอดกรอบละลายเข้ากันดี เสร็จแล้วไปเริ่มที่ขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดเตาใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน ใส่น้ำมันให้ท่วมเนื้อหมูของเรา รอจนน้ำมันในกระทะร้อนจัด จากนั้นใส่หมูสามชั้นลงไปทอดได้เลย ระหว่างที่ทอดเจ๊หมูแนะนำนะคะว่าไม่ควรพลิกไปพลิกมา เพราะว่าจะทำให้ผิวข้างนอกไม่กรอบและก็เละได้ค่ะ ควรทอดให้สุกเป็นด้านๆกันนะ ระวังไม่ให้แป้งติดกันด้วยล่ะทุกคน ทอดจนมีสีเหลืองกรอบแบบเจ๊หมูเลยนะ ตัวแป้งเนี่ยดูกรอบฟูน่าเคี้ยวมาก ทอดจนหมูสามชั้นของเราได้ที่ และก็ยกขึ้นมาพักไว้ได้เลย จะพักไว้บนตะแกรงหรือว่ากระดาษซับน้ำมันก็ได้เช่นกันนะคะ พักเสร็จแล้วไปหั่นหมูสามชั้นของเรากัน เจ๊หมูบอกเลยค่ะว่าตัวเนื้อหมูดูกรอบนอกฉ่ำในมาก อดใจไม่ไหวแล้วนะจังหวะนี้ หั่นจัดใส่จานแบบนี้ได้เลยค่ะ มาเริ่มที่วิธีการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของเจ๊หมูกัน ใส่พริกลงไปในครกเต็มครก ตามด้วยกระเทียม เกลือ และก็รากผักชีค่ะ จากนั้นโขลกให้ส่วนผสมเข้ากัน โขลกจนละเอียดได้ที่เลยนะ เสร็จแล้วใส่น้ำตาลทราย น้ำปลา และก็บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวซี้ดของเราลงไปเลยค่ะ คนส่วนผสมไปมาให้เข้ากันจนทั่ว เท่านี้ก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดฉบับเจ๊หมูแล้วนะ จากนั้นนำหมูสามชั้นทอดกรอบที่เราได้หั่นไว้มาจัดบนข้าวสวยร้อนๆกันได้เลย เจ๊หมูเตรียมไข่ต้มยางมะตูมมาด้วยนะ ไข่เนี่ยเยิ้มแบบสุดๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะกับเมนูข้าวหมูสามชั้นทอด ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดบอกเลยค่ะว่าแซ่บซี้ดถึงใจ หมูสามชั้นกรอบนอกนุ่มใน รสชาติดีเข้มข้นเข้าเนื้อไม่ไหว กินอร่อยเต็มปากเต็มคำกันไปเลย ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ